ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ สามารถทำเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดังเช่นเรื่องราวที่พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดม เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ได้ประสบกับตนเอง เมื่อครั้งยังบวชเรียนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
เรื่องอานุภาพนี่ เท่าที่ผมได้ประสบกับตัวเอง ได้ยินนะ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ชีนั่นไปบอกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าขาข้าวสารจะหมดแล้วเจ้าขา แล้วหลวงพ่อท่านก็นั่งเงียบอยู่นะ ท่านก็ไม่พูดอะไร สักพักท่านก็บอกเอาพวกแกเตรียมตัวกันไว้ก็แล้วกัน เตรียมตัวไว้ วันนั้นผมว่าสัก ไม่นานนะมี ตาแปะคนหนึ่ง ตาแปะคนหนึ่งนะแกขึ้นไปหาหลวงพ่อ แกนุ่งเกงขากล้วยนะแล้วก็ใส่หมวกบานใหญ่ๆ ไม่ใส่เสื้อ แล้วก็ไปหาหลวงพ่อว่า เอาข้าวมา ถวายเรือจะเอาไว้ที่ไหนดี ข้าวอยู่นั่นในเรือน่ะ หลวงพ่อจะบอกพระเณรแม่ชีไปช่วยกันดีขนข้าวเป็นโอ้เป็นสิบสิบกระสอบนะ ก็เรือต่อ ก็มาจากราชบุรีหรือมาจากไหนก็ไม่รู้นะมาถวายหลวงพ่อ นี่คือได้เห็น ว่าเราก็จะหมดกันอยู่แล้ว และอีกครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อกำลังป่วย หลวงพ่อป่วยตอนอาพาธนะ ท่านพระครูพิพัฒน์ ท่านเป็นอาจารย์ผู้ดูแลปกครองสามเณร วันนั้นท่านก็ประกาศ ถ้าว่าพวกเรานี่ จะอยู่กันได้แค่20 วันเท่านั้นนะ ตอนนี้มีเงินค่าภัตตาหารเหลือแค่ 20,000 แต่ ถึง20 วันแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีอาหารฉันกันแล้วนะเงินค่าอาหารหมดแล้วจะหมดภายใน20 วันนี่แหละเพราะเงินเหลือ 20,000 ทำไมงั้นนะ เพราะสมัยนั้นค่าอาหารก็วันละ800 บาทนะ ท่านก็ประกาศว่าใครจะไปทางไหนก็ตามอัธยาศัย ลูกนั้นเพื่อนผมออกไปอยู่ที่อื่นเยอะ ไปอยู่คลองเตยบ้างไปอยู่วัดดุสิตบ้างอะไรพวกนี้หลายๆวัด มีแต่ผมละผมก็ไม่ไปเลยผมไม่รู้จะไปไหนเพราะเราไม่รู้จักที่ไหนด้วย ผมก็ไปหาพี่ชายผมไปขอข้าวสารขอน้ำปลามา เตรียมไว้ว่างั้นนะถ้าไม่มีกินก็หุงกินกันนะ แต่ก็ไม่อดนะ วัดปากน้ำ หลวงพ่อถึงก็พูดว่าพูดแต่ก่อนตอนที่ท่านยัง ไม่อาพาธนะ คือท่านพูดในโบสถ์อยู่วันหนึ่งท่านบอกว่า พวกแกไม่ต้องกลัวอด วิชาธรรมกายจะเลี้ยงพวกแกได้ตลอดไป ขอให้ตั้งใจปฏิบัติกันก็แล้วกัน และไม่มีวันอด ก็อุดมสมบูรณ์ดี จนยุคนั้นวัดปากน้ำยุคนั้นยุคผมเนี่ยนะ ถ้าวันไหน ไม่มีเจ้าภาพเรามักจะคุยกันเล่นๆน่ะ อะไรก็เต้าหู้ยี้ วันนั้นก็เต้าหู้ยี้ จนน่าจะเป็นเต้าหู้ยี้กันหมดแล้ว โจมตีแม่ครัวเอาเงินไปไหนหมด แล้วผักกาดดองเหมือนกันแหมมีแต่ผักกาดดอง จะเอาไอ้พวกเปลือกแตงโมมาดองให้พวกเรากินทำนองอย่างนี้นะ เราพูดกันเล่นๆ พูดกันสนุกสนุกก็ไม่ใช่โจมตีนั่นหรอกว่าเอ๊ะแม่ครัวเอาเงินไปไหนหมดอ่ะให้เรากินอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเต้าหู้ยี้อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้พวกผมนะ เพราะที่ว่าเรื่องเต้าหู้ยี้เนี่ยนะที่ว่าอาหารมันต่ำเหมือนกันนะ พวกผมในนี้รวมตั้งกันเป็นชุมนุมแล้วนะ ชุมนุมศิษย์เก่าหลวงพ่อวัดปากน้ำ ไอ้พวกที่ว่าดูถูกเต้าหู้ยี้นะต้องมารวมกันตอนเนี้ย เก็บเงิน ชุมนุมศิษย์เก่าตอนนี้พวกผมได้เงินไว้2 ล้านกว่าแล้ว แต่ผมก็ต้องไปช่วยผมในฐานะเป็นที่ปรึกษา ผมเป็นเณรรุ่นนั้นรุ่นเดียวกัน และตอนนี้เขาดีใจกันมาก ดีใจว่าเณรรุ่นเต้าหู้ยี้รุ่นนั้นนะตอนนี้เกิดมาเป็นจังหวัดแล้ว <laughs> เขาดีใจก็ภูมิใจกัน พวกเราต่อสู้กันมา แต่รุ่นผมนั้นได้เป็นถึงชั้นธรรมแล้วด้วย แล้วก็ได้เป็นถึงชั้นรองสมเด็จด้วยนะ รุ่นเต้าหู้ยี้นะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประสบกับอานุภาพบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำให้พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดม เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีไม่มีความลังเลสงสัยใดๆเกี่ยวกับอานุภาพพระรัตนตรัย เพิ่มพูนความศรัทธาเชื่อมั่นในเส้นทางสายกลางอันประเสริฐที่ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ อันเป็นบทสรุปของทุกชีวิตบนหนทางการสร้างบารมี ที่จะขอยึดถือเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ฝั่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขตลอดไป